สวัสดีครับ มาชม Ep 2 กับทริป สองวันหนึ่งคืน วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับทันตกรรมจิตอาสา ณ บ้านริมแคว แพริมน้ำ จังหวัดกาญจนบุรี นี่คือ บริเวณล็อบบี้ ของรีสอร์ทที่เราจะพักนะครับ วันที่หนึ่ง ที่ว่าการอำเภอไทรโยค วันนี้เราจะทำการออกค่ายอาสาทันตกรรมนะครับ ร่วมกันระหว่างสโมสรโรตารี่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่คือจุดบริเวณรอตรวจทันตกรรม นะครับ ได้มีการประสานงานกับโรงเรียนที่อยู่ ในบริเวณหรือ อ รอบๆใกล้ๆกับอำเภอไทรโยคนะครับ เพื่อที่จะพานักเรียน เข้ามาทำการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันนะครับ ก็มี ตั้งแต่ เด็กเล็กจนถึงเด็กโตนะครับ ตลอดจนประชาชนชาวบ้านนะครับ ก็มีการแจกแว่นตาสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับ เพื่อที่จะให้อ่านหนังสือมองเห็นอะไรได้ชัดเจนนะครับ ก็เป็นมูลนิธิอีกมูลนิธิหนึ่ง มีถึงจุดแจกสิ่งของนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้ามือสองนะครับ ก็ให้ประชาชนที่ สนใจนะครับ ภายในอาคารห้องทำฟันทันตกรรมนะครับ ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เรา กำลังเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่จะ ทำทันตกรรมให้กับประชาชนราษฎรนักเรียนนะครับ ที่อำเภอไทรโยคในครั้งนี้ บริเวณห้องทันตกรรมครับ พอเช้ามานะครับ ก็เริ่มลงมือเลยครับ ก็มีนักเรียนนะครับ เข้ามาให้ตรวจ ดูแลสุขภาพช่องปาก นะครับ ก็มีทั้ง ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟันนะครับ ตรวจสุขภาพฟันนะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีจุดตรวจนะครับ โดยคุณหมอก็จะตรวจสุขภาพนะครับ แล้วก็ส่งอุดส่งถอนส่ง ขูดแล้วแต่นะครับ นักเรียนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทยอยมานะครับ อันนี้ภาคเช้า ซึ่งเราจะมาออกค่ายวันนี้ทั้งหมดสองวันนะครับ อันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็คุณหมอกำลังทำความเข้าใจกับเด็กนักเรียนนะครับ ในการดูแลฟัน การแปรงฟันนะครับ เพื่อให้ฟันดูแลดูสวยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอคิวนะครับ มีทั้งขูดอุดถอนนะครับ มีครบหมดนะครับ นี่ก็คุณหมอก็เร่งกันทำงานนะครับ เพราะว่ามีทั้งนักเรียนประชาชนนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเข้ามารอคิวที่จะทำฟันนะครับผมคือวันนี้คุณหมอฟันนะครับ มีทั้งหมด แปด คนนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลประมาณสักสิบกว่าคนนะครับ รวมๆแล้วคณะนี้มาก็รวมๆสามสิบนะครับ ก็เตรียมงานเตรียมการกันมาพอสมควรนะครับ อันนี้คือหมอดาวนะครับผม สู้ๆ อันนี้คือพระกบนะครับ ผู้ช่วยหมอดาวครับอันนี้ได้การบริษัทคอนเกตนะครับ ก็ได้ทำการจัดการแสดงบนเวทีนะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟันนะครับ ต่างๆให้กับเด็กนักเรียนนะครับ การแปรงสีฟัน การใช้ยาสีฟัน โรคเหงือก โรคฟันอะไรยังไงนะครับ ก็จะมีการแสดงบนเวทีเกี่ยวกับทันตกรรมต่างๆนะครับให้ความรู้นะครับ ให้กับท่านนักเรียนนะครับ เพื่อให้เข้าใจในการแปรงฟันนะครับ พร้อมก็แจกแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในการทำความสะอาดช่องปากนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรอคิวที่จะรับแจกนะครับก็เด็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ห้าถึงเก้า ขวบนะครับ ซึ่งต้องดูแลฟันเป็นพิเศษนะครับ ถ้าดูแลไม่ดีตั้งแต่เด็กนะครับ ก็จะมีปัญหามาในตอนโตครับ นี่เป็นการแจกแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะครับ โดยบริษัทคอนเกตครับผม ตกตอนบ่ายสามนะครับ เลิกจากการ ทำทันตกรรมนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับ ทาง เจ้าของพื้นที่นะครับ ได้พาคณะแพทย์นะครับ เข้ามาขึ้นรถไฟฟ้าสายมรณะนะครับ ณ ที่สถานีวังโพนะครับ ก็จะมาพบกับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ผสมผสานกับ ชาวบ้านในท้องถิ่นนะครับ ที่อาศัยเส้น รถไฟสายมรณะนี้ในการเดินทางที่จะเข้าไปในเมือง ไปเรียนหนังสือนะครับ ก็ตอนนี้พวกเรากำลังรอรถไฟมานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะรอรถไฟมา เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วนะครับ เราเดินทางกันทั้งหมดที่ขึ้นรถรถไฟขบวนสายนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ด คนนะครับ เออ ก็ถูกดีนะครับ ค่าโดยสารตกคนละสองบาทครับ ไปประมาณ สองสถานีซึ่งไม่ไกลมากครับ นั่งเที่ยวไปนะครับ ดูบรรยากาศสองฝั่งข้างทางสายรถไฟมรณะนะครับ แล้วก็จะผ่านคุ้งน้ำของแม่น้ำแควนะครับ ตรงหน้าบริเวณรีสอร์ทที่เราจะพักนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังมาแล้วครับผม โทนกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับ ก็เตรียมตัวที่จะขึ้นบนขบวนรถไฟนะครับ ขณะนี้ได้ขึ้นกันมาบนขบวนรถไฟแล้วครับ ก็ เดินหาที่นั่งที่ยืนนะครับ เพื่อจะดู วิวนะครับ พอดีมีพี่ที่เป็น คนท้องถิ่นนะครับ บอกว่าให้ยืนฝั่งขวามือนะครับ จะเห็น แม่น้ำแควนะครับ อยู่ทางขวามือ แล้ววิวทิวทัศน์จะค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นวิวของภูเขานะครับ อันนี้ก็จะผ่านบริเวณหน้าถ้ำกระแสนะครับ ซึ่งถ้ำกระแสที่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะ เราไปนั่งรถไฟเที่ยวกันครับผม
นี่ก็จะผ่าน วัด ไทรโยค
ตอนนี้เรากำลังถึงสถานีถ้ำกระแสนะครับ ก็จะจอดรถรับ นักท่องเที่ยวนะครับ สถานีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมา ดูสะพานไม้ที่เป็นตอม่อไม้แห่งเดียวในโลกครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ทางรถไฟสายมรณะนี่เองนะครับ แล้วก็จะมาดูถ้ำกระแสซึ่งจะเป็นสถานที่ที่โด่งดังนะครับ สำหรับ กาญจนบุรีนะครับ ที่ถ้ำกระแสจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผม จะเป็นถ้ำเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซึ่งอยู่บนรถไฟนี้ก็สามารถมองเห็นนะครับ ก็จะเป็นเว้าเข้าไปนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเขา มายืนมองมาเข้าไปดูนะครับ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งด้านขวามือ อีกสักพักหนึ่งเราจะได้เห็นนะครับ นี่คือฝั่งด้านขวามือนะครับ ที่เรามองเห็น แม่น้ำแควนะครับ แล้วฝั่งนู้นที่เห็นเป็นแพนะครับ ก็เป็นรีสอร์ท ที่เราพักนะครับ ก็คือ รีสอร์ท แพ บ้านริมแควแพริมน้ำนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ ก็ ช่วงนี้รถไฟจะค่อนข้างไม่ใช้ความเร็วนะครับ จะค่อยๆวิ่งช้านะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวชมวิวบรรยากาศนะครับ และอีกส่วนหนึ่งสาเหตุที่วิ่งช้า เพราะว่า ช่วงรางรถไฟกับตอม่อนะครับ ยังวัสดุยังเป็นไม้อยู่ครับผม จะมีอยู่ อยู่ที่นี่ที่เดียวในโลกครับ ที่ยังเป็นตอม่อไม้อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีรถไฟวิ่งใช้งาน และแล้วเราก็ได้มาถึงสถานีที่เราจะต้องลงแล้วนะครับ โดยจุด นัด ดังกล่าวนี้จะมีรถ มารับเรานะครับ เพื่อที่จะนำพาเรากลับไปส่งที่รีสอร์ทเพื่อเข้าที่พักนะครับ ขณะที่รอรถนะครับ เราก็มองรถไฟ ที่กำลังจะเคลื่อนไปสถานีต่อไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีคนโบกธงอยู่ท้ายรถยังเป็นขบวนแบบเก่าๆอยู่นะครับ ดูครับ ก็เราจะเดินตัดตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นถนนนะครับ เดี๋ยวก็สักพักก็จะมีรถมารับนะครับผม ตอนนี้สาวๆก็กำลังเดินมากันครับ ก็มีแซวผมเล็กน้อยนะครับ ว่ารถมาหรือยังอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นดีครับ นานๆได้นั่งรถไฟเที่ยวนะครับ อย่างหมอดาวบอกว่าอุ้ยนานมากแล้วที่ไม่ได้เคยขึ้นรถไฟเที่ยวนะครับ มานะครับ คืนนี้เรานอนกันที่นี่นะครับ มาดูห้องของเรานะครับ ที่ใช้ในการพักในคืนนี้ ก็เป็นห้องแบบ เตียง queen size นะครับ สองเตียงคู่นะครับ ก็ อุปกรณ์ครบ ครันนะครับ ตู้เย็น แอร์ ทีวีนะครับ ห้องน้ำนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้ง ชัดเจนนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ก็โดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ เดินออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะพบ ระเบียงนะครับ ระเบียงของเรานี่จะติดกับน้ำแม่น้ำแควเลยครับ ก็จะเห็นวิวรางรถไฟสายมรณะนะครับ ที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ เป็นโค้งน้ำไปนะครับ นี่ตอม่อยังเป็นไม้อยู่นะครับ อ่าก็ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเก็บของเสร็จแล้วนะครับ ยังมีเวลาเหลือก่อนจะไปรับประทานอาหารเย็นนะครับ เราเลยเดินเที่ยวอยู่ในภายในรีสอร์ทนะครับ ซึ่งรีสอร์ทเขากว้างใหญ่มากนะครับ สามารถรับจำนวนนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะ พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ มีจุดถ่ายรูป จุดเช็คอิน หลายจุดมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะไป ว่ายน้ำกันนะครับ โดยการว่ายน้ำครั้งนี้ เราจะว่ายน้ำในกระชังนะครับ ไม่ได้ว่ายน้ำในแม่น้ำนะครับ ถ้าว่ายน้ำในแม่น้ำนี่ต้องมีเรือครับ ไม่งั้นเราอาจจะหลุดโดนน้ำพัดออกไปไกลก็ได้นะครับ ที่นี่ก็จะทำกระชังสำหรับว่ายน้ำนะครับ มีกระชังว่ายน้ำสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็กระชังว่ายน้ำสำหรับเด็กนะครับ น้ำก็เย็นมากครับผม ใช้ได้ ความเย็นใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราว่ายน้ำเสร็จนะครับ ก็จะชมวิวทิวทัศน์พระอาทิตย์ตกดิน รถไฟเที่ยวสุดท้ายมาประมาณหกโมงเย็น แล้วเราก็มาร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ก็จะทำการร้องเพลงนะครับ เพื่อความสนุกก่อนเข้านอนนะครับ ทุกคนก็มาร้องนะครับ ใครอยากจะร้องก็ มาร้องนะครับ เพราะว่าจะเป็นคาราโอเกะนะครับ ก็ส่วนมาก คุณหมอกับเจ้าของ รีสอร์ทนะครับ ก็จะเสียงดีๆกันทั้งนั้นนะครับ ร้องเพลงเพราะกันทั้งคู่นะครับ นี่หมอดาวขอโชว์เพลงหน่อยนะครับ ก็ทยอยขึ้นมาครับ ใครจะร้องเพลงอะไรก็ร้องนะครับ โดยจะมี เปิดเป็นคาราโอเกะให้นะครับ ก็ใครร้องเพลงไหนได้ก็ร้องกันไปนะครับ สนุกสนานแล้วก็ดื่มสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะเข้านอน เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ดำเนินการต่อนะครับ ก็ เข้าไปนอนดีกว่าครับผม ดึกละ วันที่สองนะครับ ก็ มารับประทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เราก็จะ รับประทานอาหารเสร็จ เราก็จะรีบเข้าไปที่ ว่าการอำเภอไทรโยคนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีคิวทำงานอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับ เพื่อที่จะตรวจคนไข้ทำฟันทำทันตกรรมให้กับชาวบ้านนะครับ ที่นัดไว้นะครับ อาจจะมีช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับนะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ วันที่สองของการทำงานนะครับ ก็ทุกคนก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนเดิมครับ เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเข็มฉีดยาครีมถอนฟัน ยา รักษาโรคต่างๆเกี่ยวกับโรคฟันโรคเหงือกนะครับ ก็จะ ทยอยเข้ามานะครับ ตอนนี้จุดตรวจจุดคัดกรองก็ทยอยเริ่มเอาเด็กนักเรียนเข้ามาตรวจนะครับผม เด็กนักเรียน วันนี้นะครับก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีสักประมาณสักสองถึงสองร้อยกว่าคนนะครับ วันนี้จะเข้ามาทั้งนักเรียนทั้งประชาชนนะครับผม และวันนี้ก็จะมีอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีเด็กเล็กนะครับ วันนี้เด็กเล็กจะร้องงอแงกันเยอะมากนะครับ ก็ทุกคนก็จะกลัวเข็มกลัวฟันครับ
เอาอ้าเร็ว
อย่างเด็กคนนี้นะครับเป็นแม่ชีนะครับ
ไม่เอาเลยอ่ะอ่ะ
ไม่ยอมให้ทำฟัน เพราะเป็นคนที่กลัวเข็ม
อ่ะนอนรอก่อนนอนรอก่อน
นะครับ แต่ในที่สุดแล้วก็ ก็ยอมทำนะครับ แต่ต้องให้คุณครูเข้ามาช่วยกล่อม แล้วก็มาช่วยจับนะครับ ถึงจะทำฟัน ได้ ก็ดูครับเด็กก็ประมาณนี้ครับ ก็จะกลัวฟันหมอฟันมากๆ เป็นหมอบางทีก็ต้องดุบ้างนะครับ ไม่งั้นคนไข้ไม่กลัวไม่ยอมทำฟันนะครับ
ตอนนี้ยังหนังชีวิตเลย
ยิ่งเป็นเด็กยิ่งต้องต้องดุครับ
เลือดท่วมจอเลยน้ำตาท่วมจอตอนนี้
ต้องดุ ไม่งั้นไม่ยอมทำฟันจริงๆครับ
เดี๋ยวพอหนูชานะ เวลาคุณหมอทำมันก็จะไม่เจ็บ โอเคไหมคะ แม่ไม่จับนะ อ่า หนูอยู่กับคุณหมอนะ อ่าถูกไหม
เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บเปล่า
มีกระเป๋าไหม
ชื่อน้องอะไรเนี่ยชื่อน้องอะไรเนี่ย
กาฟิลค่ะ
จบงานวันที่สองสำหรับทันตกรรมจิตอาสานะครับ ก็รวบรวมคุณหมอทั้งหมดมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอาไว้เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ